นี่ทุกคนของโปรดเรามาแล้ว
มันคืออะไรครับมันคืออะไร
มันคือขนมปังไส้ชีส นี่ทุกคน กินเลยนะ ร้อนอะ อืม
อือหือ โอเคครับกับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยครับวันนี้ก็อยู่กับผมช่อง ArmStudio แล้วครับวันนี้เราก็มาในแนวเศร้ากันสักนิดหนึ่งวันนี้มีอะไรครับผม
ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายของเราแล้วนะ
เพราะอะไรครับผม
เธอต้องพูดสิเธอให้เธอบอก
มันก็มีเรื่องบางเรื่องที่เราไม่สามารถพูดได้นะครับผมก็ให้คุณผู้ชมรู้ว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายของพวกเขานะครับแต่ตอนนี้นางก็อยากให้อาหารปลานะครับผมเนี่ย
ไม่อยากให้อาหารปลาแล้วอะ
ทำไมอ่ะ
เธอเป็นปลาให้หน่อยดิ
เดี๋ยวใจเย็น
เร็ว เมื่อกี้มันที่แรกมันถ่ายแล้วทุกคนแต่ว่าเราดันทำไอ้ช้อนที่เนี่ยมันตกนั่นอะอาหารปลาเต็มเลย
ก็ คลิปนี้คงจะเป็นคลิปสุดท้ายของนางแล้วนะครับต่อไปนี้ก็คงจะเห็นเจ้าของช่องเพียงแค่คนเดียวนะครับผมก็คือผมนั่นเองนะครับผม
หรือไม่อาจจะเห็นเมียใหม่นางนั้นทุกคน
แล้วยัง ไงก็อย่าไปรับชมกันในคลิปก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ก่อนนะครับผม เราไปรับชมกันในคลิปได้เลยครับผม
เธอถามอะไรอย่างหนึ่งดิ เธอไม่คิดได้ไงว่ามันมีแค่ปลาตัวเดียวมึงเธอคิดว่าตรงนี้มันเป็นไอ้ตรงนั้นมันเป็นน้ำเหรอแล้วนี่มันเป็นพื้นดินแล้วลูก
ก็ตอนนี้เกิดการเถียงกันครับว่าตรงนี้มันไม่มีปลานะ จะบอกแล้วไม่มีปลาเธอ
เอ้ยเธอเขาบอกว่าห้ามให้อาหารนกพิราบตรงนู้นไหมแล้วตรงเนี้ยมันให้ได้ปะ
ไม่ได้
แล้วให้เธอกินแทนได้ปะ
ใจเย็น กูไม่ใช่ปลา กูชิบหาย แล้วกล้องกูตกมาเนี่ย
เธอก็กระโดดลงเกียรติดีแต่ก็ไม่รับประกันว่ามันจะโดนปลาแดกหรือเปล่า
คลิปนี้เราก็ตามใจนางอีกสักคลิปหนึ่งนะเพราะนี่จะเป็นคลิปสุดท้ายของนางแล้วนะครับผม
เธอจำใจเขาจริงปะ อ่ะอ้าปากหน่อยดิเขาอยากให้เธอกิน
เดี๋ยวใจเย็นมาเห็นตามใจนางอยากมาให้อาหารปลานะเราก็จะ พานางมาให้อาหารปลาตามนางอยากนะ
เดี๋ยวเราจะจับเล่นอะไรกันเธอเล่นปะ ผัดยิ่งฉุบ ผัดกันกินอาหารปลาคนละเม็ด เอาเหรอ
ใจเย็น
แม่วุ้นเร่งปีไงเธอ
โอ้โห ทุกวันนี้อ๋อเธออยากเป็นตัวเงินตัวทองใช่ไหมมันจะได้สีเงินสีทอง
โอ้ยเป็น อยากเป็นปลาทอง กูให้อาหารปลาบนฝนตกอ่ะ อุ้ยเธอโดนหัวเธออ่ะ
อะไร
อีนกพิราบไม่จะจิกเท้าอ่ะ นี่ไง มันสุดท้ายแล้วเธออ่ะให้เธอให้
ไม่สุดท้าย
เป็น
โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็ให้อาหารปลาเสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อในคลิปเลยนะครับขอเอาอาหารปลาไปเก็บกัน
โอเคไปละบ๊ายบาย อาหารปลาให้ตรงนู้นนะ
ไม่อยากจะไปขึ้นทางนู้นนะ
ขึ้นทางนู้นก็ได้ แล้วกูต้องเดินอ้อมทางนี้เหรอ โหแม่งพิสดารที่หายเลย มันมีช่องไหนทำทางนี้ไหมเธอ
เอ้ามีช่องหนึ่งนะครับคุณผู้ชมมีช่อง ArmStudio นะครับ
ต้องทำ ช่องอาร์มสตูดิโอ ไม่ทำไหมไม่คิดหน้าคิดหลังเลย เธออย่าลงน้ำตรงนี้นะ ระวังนะเธอ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเราพักตบชวาตบนะ
เฮ้ยยัดแค่โอ้โหมุกนี่สุดยอดครับตบมือเลยครับผม
กูเล่นมุกนี้แต่อยู่ป.4 ป.5
จนตอนนี้อยู่ปวช.ปีหนึ่ง
ไม่กูไม่ยังไม่เลิกเล่นมุกนี้ ก็แทนที่โดนพักตบชวาตบนะคน ที่เราไปเล่นด้วยมันจะตบเราแทน
เออใครวะใครตีใครนะอย่าให้รู้นะ
อุ้ยอยากกินลิงอะเธอ เธอมันมีตัวหนึ่งนะเว้ยที่โคตรเหมือนเธอเลยอะ
อะไรอะ
ฮะ
อะไรอะ
มีเงินนำหน้ามีเหล้ามีทองนำหลัง
อ๋อ
หรือแต่หาว่าคือเขาเรียกว่าตัวเหี้ยเธอ
คุณผู้ชมผมนางจะเลิกกันก็ไม่แปลกนะครับผมดูจากที่นางว่าผมนะครับบอกว่านางว่าเราทุกคน ไป
ตอนแรกที่หายเลยอีสตรอเบอรี่ต้นแรกของโลก
เฮ้ย อย่างน้อยผมก็ได้เป็นสตรอเบอรี่ต้นแรกของโลกนะครับผม
เป็นตอนนี้ต้นแรกที่กูอยากจะกระทืบที่หายเลยนะ ถึงแล้วไปเดี๋ยวเอาไปคืนเขาก่อนดีกว่า เอาเดินไปให้ไหนนะ อ๋อเดินอ้อมเดินขึ้น ร้อนอ่ะ ร้อนอ่ะ
ไปเดี๋ยวให้พี่เมย์บอกเราจะไปไหนกันต่อครับ
ไปไหนอ่ะ อ๋อเราจะไปหาอะไรกินกันทุกคน
เออคลิปนี้ผมรู้แล้วทำอะไรดีคุณผู้ชม ในเมื่อ วันนี้ จะเป็นคลิปสุดท้ายของนางเราก็ต้องให้นางเป็นคนดำเนินรายการเพราะเราจะไม่ได้เห็นนางอีกแล้วไปเราจะไปที่ไหนกันต่อครับ
ไปหาอะไรกินกันดีกว่า
ไปหาอะไรกินที่ไหนครับ
มากับ ร้านใส่นมไหม
ไปแล้วครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านเลยนะครับ
ไปเลยนะคะตอนนี้เราอยู่หน้าร้านแล้วเราก็เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ร้านนะทุกคน
โอเคนะร้านนี้ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ผิดแต่สคริปต์กูไม่มีสคริปต์กูคิดสด
อ๋อ อ๋อด้านสดนะ
แล้วก็เดี๋ยวเราไปฮะอะไรสด
เปล่า
อะไรสด
หมายถึงคิดสด
อ๋อ มาแล้วทุกคน
วันนี้เรามีงบไปเท่าไหร่ครับ
มี200ทุกคนอันนี้ไม่ใช่ตังค์นะเป็นแมสนะ
<laughs> กำลังจะเล่นเลยเฮ้ยเงียบ โอ้โห
นี่ทุกคนมีอยู่200
โชว์
แบงค์ปลอมไม่ใช่แบงค์จริงทุกคนพูดผิด
ไปร้านอยู่ไหนพาไปดิ
ถือมือเดียว เข้าไปเลยใช่ไหม
โอ้ไปในร้านเลย เราเอาอะไรกันบ้างทุกคน
เอาอะไรเขายังไม่เอาเมนูให้เราดูเลย
เอาเหรอ เธอรีบไปไหนรีบไปไหน30 ปีผ่านไปแล้วก็ยังไม่ได้เมนูนะทุกคน โทรศัพท์ไหน โทรศัพท์ไหน
15 minutes later.
จะบอกว่ากูเป็นยูทูบเบอร์คนเดียวหรือเปล่าที่ไม่ก็เดินเดี๋ยวหยิบเมนูเอง เธอเขียน เขาจะมองฝั่งนี้ไว้ฝั่งนี้มีน้ำเตงโมปั่นอยู่แล้วเขาจำได้ว่าเธอชอบเอาปะ
ก็ได้แตงโมปั่นนะ
แต่เขาเอาแตงโมดานะ
ทั้งหมดเท่าไหร่แล้วตอนนี้
เอาเธอคิดอะไรคิดเลย ไม่ได้คิดดิลูก
แดงตัวละ30 79ละ ใช่ป่าวะ คุณผู้ชมคิดนะครับ30บวก
49
49 79โอเคยังไม่ตกเลขนะทุกคน
เรียนบัญชีไหม
ผมนี่อยากจะบอกว่า ผมนี่เอกเลยครับเอกบัญชีครับ
โอเค
เอกบัญชีตกบัญชีครับ หยอกครับหยอก
ต้องบอก ต้องบอกมันนั้นที่เขาเข้ามาสอบบัญชีแต่ทำบัญชีไม่ได้
<laughs> งั้นเราเอาเหมือนเดิมไหมล่ะ
เหมือนเดิมเหรอ
ไม่ค่อยชอบ
ไม่เอานี้มั้งเหรออันนี้มันเหมือนมันแบ่งคนละครึ่งนะ
อันนี้ไหมอันนี้อะไร
บานเย็น
เรามัน อร่อยไหม
เขาไม่อยากกินบานเลย เขาอยากกินเย็น
ฮะ
หรือจะเอาอันอื่นบ้างอันนี้แบบนี้มั้งปะ
ไม่เอาอย่างนี้แหละ เรื่องเอาไหม
อยากจะต่อยอ่ะ
เราเคยเอาอะไรอย่างนั้นเนี่ย
เธอเคยอันนี้ไม่ใช่เหรอ
อันนี้
จริงๆแล้วเขาอยากมีอันนี้หลายรอบเลย
ไว้รอบหน้า
อ๋อเรามากินในสถานะเพื่อนใช่ปะ
ไป 4 5 ใช่แล้ว
โอเค รอบนี้เรามากินกันในสถานะเพื่อนนะ
เอาเหรอ
อืม
อันนี้อยู่ในร้านแล้วอาจจะเสียงเบากันนิดหนึ่งนะเนื่องจากเราพูดดังไม่ได้นะเดี๋ยวร้านเขาด่ามึงทำไมอ๋อไม่ใช่
กูไม่ห้ามนะขี้เกียจ
เออไม่ห้ามเราแล้วไง มึงไม่ห้ามกูแล้วไง
เธอไม่ติดอะไรมางอนเขาเธอ
เอาล่ะ
ไม่ติดอะไรมางอนเราเป็นเพื่อนกันอย่าไว้เยอะ เดี๋ยวมาไปจ่ายตังค์เรา
คุณผู้ชมครับชีวิตเรามันช่างน่าเศร้านะครับผมเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูก่อนว่าเราสั่งอะไรกันไปบ้างไม่รู้ในกล้องจะเห็นหรือเปล่านะโอเคก็มีประมาณนี้นะ แป๊บนึงนะเดี๋ยวให้กล้องมาโฟกัสกัน นี่ครับในกล้องก็มีประมาณนี้นะครับผม
เขียนโต๊ะผิดนะ แล้ว
ตัวเก้า
ของเราโต๊ะเก้า
อ้าวแล้วเขียนโต๊ะเขียนเขาส่ง
ก็ที่แรกมันตอนนั้นโต๊ะนึงไง
โอ้ยเป็นจังซี่นี่เอง เราเสียไปหมดเท่าไหร่ครับ
199เขายังมีเศษตังค์ไว้ให้เรา1 บาทนะ
นี่เราสั่งอะไรไปกันบ้าง
แดงโซดา แตงน้ำเแตงโมกูชอบจำได้ แล้วก็ลาวาภูเขาไฟแต่เล็กแล้วก็ ชีสขนมปังชีสอะที่มันยืดๆอะเคยกินปะ
อ๋อ
199
ต้องรออีกกี่นาทีครับอันนี้
ขนมปังต้องรอ15 นาที อุ๊ยตบหัวเรานะ ตบหัวเรานะ อาการเครียดแค้นกูออกแย่
จบครับตอนนี้เราก็รอไปสักพักหนึ่งครับ และ ตอนระหว่างนี้เราก็หาอะไรนั่งเล่นรอไปนะ
ก็ตอนนี้นะคะ หลังจากที่เรานั่งรอมา5 นาทีทุกคน ตอนนี้ก็มาเสิร์ฟหนึ่งอย่างนะคะ น่าจะเป็นลาวาภูเขาไฟ ลาวาภูเขาไฟนะ ที่เธอบอกว่ากินกันยังไงเธอ
เดี๋ยวเราไปชมอินเสิร์ตกันดีกว่านะทุกคน ไปกันเลย ปั๊บปั๊บปั๊บ ถ่ายรูปไว้เก็บไว้เพื่อทำปกอ่ะ
แล้วทำไมเธอถึงไม่อยู่ข้างบนก่อนอ่ะ แล้วเกิดเธอกินข้างล่างก่อนมันเจาะข้างล่างปุ๊บมันก็จะบุ้มเลยนะเว้ย
อ้าว ก็ผมอยากกินข้างล่างก่อนนะทุกคน อุ้ยแตก
หืม
ร่วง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 ไม่
อยู่มาจะช่วยหน่อยครับ
หืม
อาจจะช่วยหน่อย
หืม
อาจจะช่วยหน่อย
อะไรนะ
ดูเลอะ
แสดง
รู้ไหมตอนที่มองหน้าโอ้โหอยู่ ยังโดนรู้ตัวนะว่าโดนโกน
ไม่ได้ครับไม่ได้
ทำไม
ไม่นะครับเล่นตัวครับ
อุ๊ยตกเลย
โอเคอันนี้ก็เป็นแดงโซดาของพี่เมย์ค่ะนะ ก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อันนี้เป็นน้ำแตงโมของพี่อาร์มทุกคน มาถ้าเธอกินแดงโซดาแล้วเธอกินอันนี้นะ
โอเค อุ้ยแต่เขาจิ้มผิดด้าน คุณผู้ชมผมจิ้มผิดด้าน
แตงโมเธอ
อะไร
มันรสชาติเหมือนแตงโม
อืม
มันรสชาติเหมือนแตงโม
คุณผู้ชมครับ อยากจะบอกว่าพี่เมย์เขาอยากกินน้ำเตงโมแล้วน่าจะแบบว่าอยากให้รสชาติเหมือนแบบว่า น้ำส้มอะไรเงี้ยคุณผู้ชม ถามพี่
คืออยากกินนี่อ่ะ
โอเค สั่งน้ำแตงสั่งน้ำกีวีใช่ไหม อืม
หนังเมวี่แต่อยากได้กินอยาก รสชาติเหมือนน้ำแดงโซดา
อืม
เป็นไรเลย
เปล่าครับ
ลมหายใจเข้าไปลึกเหรอ
อืม
นี่มาแล้ว ของโปรดเรา อันเนี้ย เอาออกไปก่อน นี่คือของโปรดเรามาแล้ว
มันคืออะไรครับมันคืออะไร
มันคือขนมปังไส้ชีส นี่มัน กินเลยนะ ร้อนอ่ะ อืม
อือหือ อือหือ
ตากล้อง ช่วยหน่อย
อะไร
ช่วยหน่อยตากล้อง อืม
ไม่ได้เราเป็นตากล้อง กินเองดิโอ้โห
อืม กินต่อปะ ละลายนะ
ไม่ได้กินต่อตั้งแต่แรกแล้ว ต่อกินไม่ได้ เดี๋ยวออกไปไหน
ฮะ
ไปไหน
ออกไปยืนกลางกลางถนนแป๊บนึงเดี๋ยวมา
ใจเย็น
มึงยืนชมนกทำไม กินลาวาต่อปะ
เราก็กินไม่ได้
ลาวา ที่สั่งมา
โอเค
อย่าเล่นมุกค่ะแล้วเอา ขอกินน้ำก่อนนะไม่กินขนมปังแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว
กล้อง
มันเป็นมุกมันเป็นมุกแค่มันมุกจริงๆแล้วโอ้โหระดับไหนแล้วใครจะลืม มานี่ไหม
ฮะ
อุ้ย
ตกอะไรเธอตกมาเหรอเขาเราคบกันใหม่ได้นะ
ไม่เป็นไรโอเคครับคุณผู้ชมคลิปนี้ก็คงจะเป็นคลิปสุดท้ายสำหรับพวกเราสองคนนะครับหลังจากนี้ก็คงจะเจอผมเพียงแค่คนเดียว เพราะว่าเรากำลังคลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายของกันแล้วกันนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ตอนนี้คลิปยังไม่จบทุกคนเราจะมาบอกกันว่าเราพี่กับยังไม่ได้เลิกกันจริงๆนะพวกเราแค่นี้นะว่าเฉย ก็ต้องส่งโกหกนะคะทุกคนก็ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย